นี่เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งชุดนะวัยรุ่นนะครับผมโดนล้ออีกแล้วล้อทั้งวันเลย ความกลมความนิ่งก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตัวนี้นะครับผมเป็นวงล้อ Super Drag Rim นะครับผมก็เป็นสีม่วง 17คูณ1.40 วงล้อซีรีส์7นะครับผมอ่ะมาดูใกล้ๆ ตัวนี้เขาเรียกล้อแบทแมน นะครับผมนี่มันจะเป็น ล้อแบทแมนยี่ห้อ Super Drag นะมันคล้ายๆล้อรางน้ำนะครับผม ดูทรงดูไปดูมาเหมือนล้อคิงกุเลย ยี่ห้อคิงกุแต่ตัวนี้มันจะเป็นความโต 17คูณ1.40 ความแข็งแรงใส่รถทริปรถดันโลได้เลยนะตัวนี้นะครับผมก็เป็นซีลวดยากุโซมันจะเป็นยากุโซมาดูใกล้ๆยากุโซตัวที่มีกล่องเขียวนะมันจะเป็นตัวนี้ใหญ่มาแล้วก็มาเรียวเล็กตรงนี้นะตรงข้อโอ้ดึงดีเลยไม่มีรูดนะซีลวดตัวนี้ เสร็จแล้วดุมของแท้นะครับผมทำสีดำนะครับผมตัวนี้ผมบอกตามตรงเลยผมใส่รถ ดีมครุสภาก็คือป้าดำนั่นเองนะครับผมสารหกหลบปั๊มให้เรียบร้อยนี่มาดูใกล้ๆรถทุกคันหลบปั๊มให้เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ความกลมความนิ่งก็เหมือนเดิม เพื่อนๆท่านใดสนใจชุดล้อพร้อมทำสีดุมก็สั่งได้เลยหน้าร้านอยู่นางรองบุรีรัมย์ความกลมความนิ่งก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวใส่ยางนะครับผมอ่ะโอเคฝากด้วยนะครับผมหน้าร้านอยู่นางรองนะสั่งโอนส่งไม่มีบริการปลายทางสวัสดีครับ